มาแล้วรวมเลขเด็ดหวยปฏิทินจีน เลขเด็ด สิบหก ตุลาคม หกสี่ มาแล้วรวมเลขเด็ดหวยปฏิทินจีน งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองห้าหกสี่ เปิดจุก สี่ตัวชัดๆ พลาดไม่ได้งวดนี้มาแน่ เลขเด็ดหวยปฏิทินจีน สิบหก ตุลาคม หกสี่ ใกล้เข้ามากันแล้ว สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองห้าหกสี่ วันนี้เรามารวบรวมเลขเด็ดหวยปฏิทินจีน เปิดจุกให้ได้ดูกันแบบชัดๆ หลังเคยให้โชคคอหวยกับรางวัลเลขท้าย สามตัวตรงมาแล้ว เพื่อเป็นแนวทางเลขเด็ดหวยไทยนำไปซื้อลอตเตอรี่ ฉบับแรกงวด สิบหก ตุลาคม หกสี่ ให้เลขเด็ดมา สี่ ตัวชัดๆ จาก สอง สำนัก แปด สี่ สาม สอง ถ้าลองสับก็จะได้เป็น แปด สี่ สาม สอง สอง แปด สี่ สอง สอง สาม สี่ แปด สาม สี่ สอง สี่ ฉบับสอง งวด สิบหก ตุลาคม หกสี่ ให้เลขเด็ดมา สาม ตัวเน้นๆ โดยเป็นเลข เจ็ด สาม สี่ ตีจาก สอง เท่ากับ ห้า สาม เท่ากับ แปด ถ้าลองสับก็จะได้เป็น เจ็ด สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง ชอบเลขไหนก็รีบหาซื้อจับจองกันได้ ก่อนที่เลขเด็ดจะหมดเอาซะก่อน เราบรรดาคอหวยพลาดไม่ได้ กับเลขเด็ด สิบหก ตุลาหกสี่นี้ บอกเลยว่ามาแน่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เดอะไทเกอร์